หมอขอเตือนระวังให้ดี ปล่อยให้คนแปลกหน้ามาอุ้มมาหอมมากอดลูกของเราบ่อยๆเนี่ยอาจจะเสี่ยงติดเชื้อได้โดยไม่รู้ตัวค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมคะว่าร่างกายของเราเนี่ยอาจจะสกปรกกว่าที่เราคิด ไม่ว่าจะเก็บเป็นการไปจับเชื้อโรครอบตัว แล้วก็มาจับมาอุ้มน้องๆ โดยที่เรายังไม่ทันได้ล้างมือ หรือว่าอาจจะเป็นเราเองที่อาจจะมีคันคอเล็กน้อยน้ำมูกนิดหน่อยนึกว่าเป็นภูมิแพ้แต่แท้จริงแล้ว เรามีการติดเชื้ออยู่ แต่ว่าผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยอาจจะอาการนิดเดียวหรือว่าแทบจะไม่มีอาการต่างกับน้องๆนะคะ ที่ยังภูมิคุ้มกันไม่ดี แถมบางคนเนี่ยยังไม่ได้รับวัคซีนอีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อได้รับเชื้อโรคไปเนี่ยอาจจะมีการเกิดโรคที่รุนแรงหรือว่าอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ โรคต่างๆที่พบได้บ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคการติดเชื้อทางเดินหายใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือว่า RSV ที่เราเคยได้ยินกันนะคะ โรคติดเชื้อทางเดินอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาเจียนท้องเสียจากเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียนะคะ โรคที่สามเนี่ยก็เป็นการติดเชื้อทางผิวหนังนะคะ จากการหอมแก้มกันได้นะคะ เช่นโรคเริมเป็นต้นนะคะ ส่วนอีกโรคนึงที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ มีการระบาดอยู่ทุกปีนะคะ ก็คือโรคมือเท้าปากนั่นเองค่ะ โดยโรคที่หมอพูดมาข้างต้นนะคะ ก็คือเป็นโรคที่สามารถติดต่อกันได้จากการอุ้มหอมกอดทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ควรให้คนแปลกหน้ามาอุ้มมากอดมาหอมลูกน้อยของเรานะคะ บ่อยๆค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ควรพาเด็กๆเนี่ยไปรับวัคซีนนะคะ เพื่อเป็นเกราะป้องกันไม่ให้น้องๆเนี่ยได้รับเชื้อโรคเข้ามา หรือว่าถ้าได้รับโรคมาแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นโรคที่รุนแรงค่ะ นอกจากนี้ตัวคุณพ่อคุณแม่เองนะคะ หลังจากกลับมาที่บ้านนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ล้างมือหรือว่าจะเป็นอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เพื่อไม่เป็นการนำเชื้อโรคเนี่ยมาติดลูกน้อยของเรานั่นเองค่ะ